แตน ลองชิมดูนะพี่เพิ่งหัดทำครั้งแรกอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ช่วยคอมเมนต์หน่อย ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เอ้า ก็พี่อยากให้หนูช่วยคอมเมนต์ให้ไม่ใช่หรอ หนูก็จะบอกว่ารสชาติมันหมาไม่แดกไงสู้แม่หนูทำก็ไม่ได้
ก็พูดดีๆก็ได้ไม่ใช่หรอ ทำไมต้องทำนิสัยแบบนี้ด้วยอ่ะ
อย่าคิดที่จะมาทำตัวแทนแม่แตนเด็ดขาด
มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
พ่อ
ดาวอุตส่าห์ทำขนมที่แตนชอบมาให้ชิมแล้วดูเขาทำสิ
แตน หนูมีสอบไม่ใช่เหรอลูก ขึ้นไปอ่านหนังสือบนห้องไป
ค่ะ
ลูกพี่ทำขนาดนี้ พี่ไม่คิดจะพูดอะไรสักคำเลยเหรอ
ช่างมันเถอะนะ แตนมันยังเด็กอยู่นะแต่ดาวเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยอมไปเถอะ
พี่ต่อ
อ่ะเก็บให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวแต่งตัวด้วยวันนี้เรามีงานเย็นต้องรีบออกหน่อยเดี๋ยวรถติด
ถ้าเกิดพ่อเขาเข้าข้างเรา ลูกเขาก็ยิ่งเกลียดเราเข้าไปใหญ่ แต่พอพ่อเขาเข้าข้างลูกเราก็รู้สึกน้อยใจว่าเราก็แฟนอะทำไมอะ ถึงไม่สนใจเราบ้าง
มันจะมากไปแล้วนะแตน
ทำไมอ่ะ ก็บ้านนี้เป็นของพ่อแตนอ่ะ ของใช้ทุกอย่างในบ้านนี้ก็ของพ่อแตน แตนเป็นลูกแตนทำอะไรก็ได้ คนนอกอย่างพี่ไม่มีสิทธิ์หรอก
มารยาททรามแบบเนี้ย แม่เขาไม่เคยสอนบ้างหรือไง
ดาว เราจะทำอะไรลูกพี่เนี่ย
ก็ลูกพี่ตบดาวก่อนไงดาวจะเอาคืน
ลูกพี่พี่ยังไม่เคยตีเลยนะแล้วดาวเป็นใครจะมาทำลูกพี่
ก็เป็นเมียพี่ไง เมียพี่ที่ถูกลูกพี่เนี่ยหาเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน ดาวมีความอดทนของดาวเหมือนกันนะ
เราทนได้ไหมล่ะถ้าทนไม่ได้ก็ย้ายออกไปเลย ไปลูกเข้าบ้าน